ร้านมารุช็อปบรยการรับเติมโลวัคระบบ ID p ดีและบริการกดเกมพาร์ตแมปต่างๆไม่ว่าจะเป็นแมป Anime Fighter Simulator แมป All Star แมป b o ็อ o o o และแมป King Legacy ลิงอยู่ใต้คลิปเลยครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับตามปกคลิปเลยนะครับก็วันนี้จะมารีวิว5ตัว m ิสติกนะครับตอนนี้ก็ได้ครบแล้วนะครับในแพทโจโจเนาะหรือว่าแพทอัปเดต8.0นั่นเองนะครับแล้วก็น่าจะมีเป็นแพทย่อยมาอีกนะครับเป็นพารนะ์ทสเนาะก็ ตอนนี้มีพุชี่นะฮะพุชชี่เออพุชชี่เรียกพุชี่อีกแล้วขออภัยนะครับลูกแมวนะพี่เรียกลูกแมวนะครับแล้วก็ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะครับโจทาโร่เนาะแล้วก็เป็นเวเทอร์นะครับเฮฟวี่เวเทอร์ตอนนี้ยังไม่อีโวทั้งหมดเลยนะครับทุกตัวที่พี่เอามารีวิวนี้จะเวล50นะครับแล้วก็เป็นโจรีนเนาะอ่ะตอนนี้ก็ข้างหลังพี่หลุดไม่เอ่ยอันนี้เว็บหลังๆแล้วนะครับอ่ะก็เวล50มันก็เลยเล่นยากนิดนึงนะครับสำหรับตัวพวกนี้นี่เลยอันนี้ก็ยังไม่อีโวนนะะคครัับกกก็เเเลยยยงงไมม่่่อาา ็เดี๋ยวพี่จะเริ่มรีวิวจากพุชชี่เลยแล้วกันนะครับอันนี้จะเป็นตัวในตู้นะตอนนี้ที่พี่เล่นอยู่นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามาดองดูกันนะครับว่าช่วงเริ่มแรกเนี่ยเป็นยังไงนะครับนี่ก็คือวงเริ่มแรกเนาะประมาณ20่กว่าๆนะครับก็ยี่สิบสองยุดสี่เนาะยี่สิบต้นๆนะครับอ่ะก็รูปแบบการโจมตีก็ส่งสแตนไปต่อยนะครับตามเรื่องของมันอยู่แล้วเนาะนี่โดต่อยอย่างงี้นะครับอ่ะก็ตีเจ็ดวินะครับดาเมจคเก้าร้อยอันนี้เวลห้าสิบเท่านั้นนะครับแล้วก็ระยะยี่สิ อัพไปเรื่อยๆนะครับก็รูปแบบโจมตีที่3จะเปลี่ยนนะครับหลังอัปเกรด3เนาะอ่ะรูปแบบโจมตีจะเปลี่ยนเนาะอันนี้ดาเมจก็ตามนี้เลยนะครับตามที่เห็นเลยนะอัพไปเรื่อยๆนะครับนี่ก็จะเปลี่ยนเป็นการยิงปิ้วๆนะฮะยิงน่ารักจริงเลยอ่ะอัพไปเรื่อยๆเลยนะครับจนถึงขั้นที่6จะเปลี่ยนเป็นดิสโอเดอร์เนาะก็พลังของพุชชี่มันนะครับไม่แน่ใจว่าขโมยพลังหรืออะไรนะอ่ะไม่ติดสถานะพิเศษนะครับอ่ะนี่เลยเนาะ นี่นะครับรู้สึกว่าเงินมันเป็นเศษๆยังไงไม่รู้นะครับเขาเริ่มเดี๋ยวหลุดละตัวเริ่มหลุดละขอญาต์วางตัวเพิ่มหน่อยนะครับเน่าจะน่าจะได้แล้วนะครับน่าจะนะอ่ะก็มาต่อกันนะครับอ่ะก็นี่เป็นอัปเดตหกนะครับดาเมิเจ็ดพันห้าเนาะอันนี้ก็เป็นห้าสิบนะครับไม่ให้าสิบนะอย่าดื่มนะครับก็เลยดาเมจได้แค่นี้ครับอ่ะก็จาเป็นเทียบร้อยนะครับดาเมจอยู่ที่หมื่นสอง สำหรับตอนวิวห้าสิบแล้วก็ไม่อีวูนั่นเองนะครับตัวนี้ไม่อีวูไม่ได้อีวูนะครับเลือดมอนมันก็เยอะเยอะอยู่นะครับพอกันได้แล้วไม่เป็นไรนะครับอ่ะก็รูปแบบการโจมตีเป็นไซเคิลเอวีเนาะตีห้าวินะครับระยะสามสิบจุดหกไม่มีแพสซีฟนะครับพี่พยายามหาตัวที่ไม่มีแพสซีฟมาให้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวที่สุ่มแย่ย่มาอีกตัวหนึ่งนะครับนี่เลยประมาณนี้เนาะ พลังโจมตีเป็นแบบเวทนะครับยังไม่สามารถตีแอร์ได้ในขั้นนี้นะครับแล้วก็วิธีการอีโวของมันเนี่ยจะเป็นวิธีการพิเศษอีกขั้นหนึ่งนะก็ไม่น่าจะว่าต้องทอํายังไงเดี๋ยวพี่จะมาทําคลิปอีกทีหนึ่งพอประมาณนี้เนาะโจมตีิตเดียวนะครับเป็นการส่งสเต็ไปปล่อยระเบิดหรือว่าทำอะไรระเบิดนั่นแหละไม่น่าจะว่าชื่อในเกมเรียกว่าอะไรอชื่อในอนิเมะมันเรียกว่าอะไรนะครับเพราะพี่ไม่ได้ดูเนาะอันนี้ก็จะเป็นเออร์มานะครับเออร์โมเออร์เออร์โมไม่แน่ใจว่าชื่อจริงมันชื่ออะไรนะคร อันนี้นะครับสแตนก็เป็นเกี่ยวกับอะไรไม่แน่ใจน่าจะเกี่ยวกับไพ่นะครับก็อัพไปเลยนะครับในรูปแบบที่สองจะเป็นรูปแบบการโจมตีในอัปเกรดที่2สิเออในอัปเกรดที่2นะครับจะเป็นรูปแบบการโจมตีเนาะดาเมจเพิ่มมาเกือบเท่าตัวเลยนะครับนี้เลยเห็นไหมปุ๊บอ่ะก็ขอภัยในเสียงเฟรดเด้งด้วยนะครับอ่ะนี่เลยอ่ะดาเมจ์สามพันห้าสองนะครับนี่ปุ๊บปุ๊บอัพไปเรื่อยเเลยนะครับอ่ะก็อัพตันเจ็ดขั้นนะครับ ตัวนี้โวได้โวปกติเนาะจะไม่ยากเหมือน, ucci, น,อนพุชชี่นะครับเดี๋ยวพุชชี่อีกแหละก็นี่นะครับราคาประมาณเอา8 8 3แ5ไปคูณ4นะครับเผื่อใครอยากรู้ราคาเนาะโจมตีเหมือนจะหลายฮิตนะครับนี่3 4ฮิตนะครับโจมตี4ฮิตนะครับแล้ว,วก็เรื่องการโจมตีจะเป็นแบบตีพื้นเนาะแล้วก็เป็นตีกายภาพนั่นเองนะครับอันนี้เลยประมาณนี้นะครับตี5.3านี่ก็กลางๆนะครับไม่ถือว่าช้ามากนะครับถือว่าเร็วเร็ว,รวขึ้นค่อนไปทางเร็วเย ขึ้นค้อนไปทางเร็วเลยลินทันออกแล้วนะครับขอไฟจริงนี่ประมาณนี้นะครับไปเลยขายทิ้งไปเลยนะครับมาดูกันที่โจทาโร่นะครับเหมือนจะเป็นตัวเก่งอาจจะเก่งที่สุดหรือเปล่านะครับรองยัพุชชี่หรือเปล่าครับก็ต้องรอดูว่าจะมีดีโอเข้าไหมนะครับนี่ปุ๊บรูปแบบการโจมตีแบบที่3นะครับก็จะเปลี่ยนเนาะเดี๋ยวเมื่อกี้ระยะมันเพิ่มไ่เฉยนะครับนี่จะเป็นการตีฮิตเดียวเนาะนี่กระโดดต่อยนะครับี่เลย พอ,อมาขั้นที่3เนี่ยสปีการโยมตีจะถูกเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะครับจาก4.7เป็น7เลยน,นั่นะเองนะปึ๊บการยมตีจะเป็นการปล่อยแบบนี้นะครับ4ฮิตเหมือนกันนะครับ4ฮิตเหมือนตัวเออร์เออร์มู่่งนี้เลยนะครับซูเปอร์เออร์ม่ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะครับนี่ประมาณนี้ที่ดาเมจมันน้อยเพราะว่ามันเป็นตัวที่เวา50ท่านั้นนะครับอ่ะก็สแตทแล้วตัน,ตนแล้วนะครับอัพตันแล้วเนาะก็อัพราคาพอ,พอๆกับเออร์ออมากเลยนะครับ การยีโบของมันอาจจะใช้เป็นแผ่นดิสต์นะครับแผ่นดิสจะต้องลงรีเจนสเตตนะครับก็ทุกตัวในที่มาจากโจทาโร่ไอ้โจโจทาโร่ jo jo aro, เลยปะโจโจวิสัยเอเวนเจอร์นะครับจะใช้เป็นแผ่นดิสต์ทุกตัวเลยน,นั่นเองนะครับอย่างละสองอย่างละสามก็แล้วแต่ตัวเนาะประมาณนี้นะครับสำหรับโจทาโร่นี่เลยเดี๋ยวเรามาดูกันที่เวทเทอร์นะครับอ่ะตัวนี้ก็เป็นตัวควบคุมสภาพอากาศนะครับเป็นตัวลิมิเต็ดนะครับตัวนี้จะเป็นตัวลิมิเต็ดนะอ่ะเป็นไฮบริดด้วยน,นั่นเองนะครับเป็นดาเมจเวทสายฟ้านะครับแล้วก็ตี ได้ทั้งพื้นได้ทั้งแอร์เนาะอันนี้เลยส่วนโจทาโร่ตีน่าจะตีได้แค่พื้นนะครับเดีย๋ยวดูก่อนอ่ะนี่นะครับได้ตีได้แค่พื้นเนาะตัวกราวนะครับก็เอาไปเลยนะครับในขั้นที่3ามจะเปลี่ยนเป็นฟอกเรนนะครับไม่น่ใจว่าคืออะไรอาจจะเป็นลูกเห็บหรือเปล่านะครับนี่อ่ะพอจากขั้นนี้นะครับในร่างปกติเนี่ยจะไม่มีการเปลี่ยนการโจมตีแล้วเนาะนี่พออัพตันปุ๊มก็จะเป็นตีปกติไปเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยดีเด่นตรงที่เรื่องของระยะนะครับระยะ35เลยแล้วก็เป็นตัวไฮบิดนะครับดามอยูที่6.9 0 0ตอนเรเวล50นะครับอ่าแล้วก็ตี6.1วิเนาะอ่าอันนี้อยู่ที่สเตตของตอัวละครแต่ละคนด้วยน,นั่นเองนะครับมันก็การันตีไม่ได้นะว่าแต่ละตัวเนี่ยจะมีดามจเท่าไหร่นะครับด้วยการันตีก็ประมาณนี้เนาะฮิตเดียวนะครับนี่เลยมาดูกันที่โจรีนนะครับโจรีนตัวสุดท้ายแล้วเนาะอ่านี่ครับสำหรับโจรีนก็เป็นตัวที่พี่คิดว่าอาจจะเป็นตัวสโลนะครับต้องรอดูนะ ด้วยการโจมตีอ่ะหรือบอกเลยอัพเพลินนะฮะกลัวบอสหลุดอ่ะด้วยการโจมตีจะเป็นสายเวทนะครับตีเจ็ดจุดแปดวิถือว่าช้ามากนะครับแต่ว่าในเรื่องของเบทดาเมจเนี่ยเยอะสุดเท่ากับเอ่อมากกว่าตัวอื่นเลยนะครับแต่ว่าตอนอีโวเนี่ยบอกเลยม่งแค่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าจำไม่ผิดนะครับอัพเกรดขั้นสองนะครับก็จะเป็นรูปแบบการโจมตีเป็นสติงบาร์เล็ตนะครับนี่เห็นไหมปึ๊บก็จะเป็นส่งคะแนนไปต่อยเหมือนเดิมนะครับแตงของโจลีนถ้าจำไม่ผิดน่าจะเกี่ยวกับได้หรืออออะะะไไไรรเเนนนีี่่่ยยยพจามดด้้้แลววคัับขภ ป๊บอัพนะขั้นที่5ก็จะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีอีกทีนึงนะครับก็คล้ายๆเดิมเนาะปุ๊บปุ๊บอัพตันไปเลยนะครับก็ถือว่าเบ็ดเดินเบ็ดเ,เรื่องของดาเมจเนี่ยดีดีมากนะครับนี่เลยหนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบเอสองร้อยสิบเอ็ดนะครับตีหกจุดแปดวิเนาะก็กลางๆนะครับระยะก็ถือว่าดีเลยยี่สิบเจ็ดจุดเก้านะครับนี่ยังไม่อีโวนะครับต้องรอดูว่าอีโวจะเป็นยังไงเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับ ส่วนพุชชี่เนี่ยจะเป็นตัวที่พิเศษอย่างที่บอกเลยนะครับก็คือต้องไปลงในเย็นสเตจนะครับแล้วก็รวบรวมเป็นดิสไฟแนลมานะครับแล้วก็จะมีให้เราไปลงดันนะครับถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็จะมีเป็นเฮฟวี่เป็นนาฬิกามานะครับให้เราไปอยู่ก็คล้ายๆไอเซนนะครับแต่น่าจะยากกว่าเยอะๆยากในยากกว่ามากเลยนะครับไม่ใช่เยอะๆสิโอุ้ล่าของพี่วัวเนี่ยขอพายจริงนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องความยากเดี๋ยวถ้ายังไงพี่น่าจะมาทําคลิปนะครับมาทําคลิปว่ามันยากยังไงแล้วก็ าจากที่พี่ลองลงมาก็ใช้ยูนิคสองตัวยังลงยากเลยนะครับสำหรับเดเจนสเตตสามด่านโจโจ้นะครับก็ใครที่ไม่มียูนิคก็น่าจะโซโล่ไม่ได้นะครับเพราะมันยากจริงๆมันยากจริงนะครับก็อาจจะต้องหาเพื่อนลงแล้วก็ให้ได้ตัวจากแพทของโจโจ้ก่อนนะครับแล้วค่อยมาเล่นนะก็ต้องร,รอดูนะครับจากที่จากความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเอาจากความคิดเห็นส่วนตัวก่อนแล้วกันนะส่วนตัวสำหรับตัวที่ยังไม่อีโวแล้วกันนะครับสำหรับตัวที่ยังไม่อนะีโวเนาะ ตัวที่น่าสุ่มสำหรับพี่จะมีอยู่ทั้งหมด3ตัวนะครับก็คือพุชชี่นะครับโจทาโร่ aro, แล้วก็เป็นเรื่องของเฮฟวี่เฮฟวี่เฮฟวี่เวเทอร์นะครับเออนี่นะครับตัวนี้พี่ลืมชื่อเฉยเลยขออภัยนะครับเนื่องจากว่าโจโจ้เนี่ยหลังโจทาโร่สิเออโจทาโร่เนี่ยหลังจากอีโวนะครับจะมีเป็นเดวว์เวเข้ามาก็อาจจะหยุดเวลาได้เนาะเดี๋ยวขออัพตัวกันบ้านก่อนนะครับอ่ะแล้วก็บวกดาเมจ50%เเลยนะครับอ่ะสำหรับโจลินที่ไม่พูดถึงเพราะว่า ถึงตัวมันจะได้หลายขั้นนะครับแต่ว่าตอนที่อีโวเนี่ยมันบอกได้ไม่แค่15เปอร์แล้วก็อาจจะเป็นสายสโลก็ได้ก็ต้องรอดูนะครับเพราะมันเกี่ยวอะไรก็ไม่รู้นะครับต้องรอดูว่าหลังอีโวเนี่ยจะเก่ยงยังไงนะครับถ้าตัวอีโวมาแล้วพี่อีโวได้เมื่อไหร่นะครับถ้าตัวอีโวมาเราคิดเว่าถ้าพี่อีโวตัวมาได้เมื่อไหร่พี่ก็จะมาทำคลิปอีกทีหนึ่งนะครับน่าจะคลิปแยกเป็นรายตัวไปเลยเนาะ,ะก็ประมาณนี้นะครับจากการรีวิวตัวของพี่หลังอีโวพี่จะรีวิวเป็น DPS ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวน่าาจะะมคลแบบเอียดเลยเนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับสตัวอย่างที่บอกเลยที่หน้าสุ่มตอนนี้นะครับเผื่อใครอยากแบบเอ้ยอยากสุ่มแล้วอยากมีแล้วนะครับปุชชีโจทาโร่แล้วก็เป็นเจ้าเฮฟวี่เฮฟวี่หรือเฮเบนไหมเฮฟวี่เบเตอร์ตัวนี้นะครับไม่น่าจะว่าชื่ออะไรจริงๆนะครับขออภัยจริงนะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับนี้นะครับขอบคุณท่านผู้ชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดเพื่อกระดินะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ